สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อยอดทองนะครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงอยากกินหมูกระทะนะครับ เชิญฟังกันเลยปิ้ว อยากกินหมูกระทะ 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 อยากกินหมูกระทะกับเธอ ติดตรงโควิด ไปไหนไม่ได้เลย คิดแล้วเศร้าใจ สุดท้ายก็ต้องกินข้าวไข่เจียว อยากกินหมูกระทะ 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 อยากกินหมูกระทะกับเธอ ติดตรงโควิด ไปไหนไม่ได้เลย คิดแล้วเศร้าใจ สุดท้ายก็ต้องกินข้าวไข่เจียว บายบายทุกคน สุขภาพแข็งแรงเด้อ ผมลืมบอกนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นหนังตะลุงนะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้อีกนะครับ บายบายพี่น้องเอ้ย